หลายๆ คนอาจจะเกลียดทูเลนป่านะหนึ่งในนั้นก็ผมแหละเกลียดอะแต่ว่าถึงจะเกลียดแต่ก็ชอบเล่นอยู่ดีพี่ปลาไหลโดนผมช็อตไปเจ็บจัดครับแล้วไปโดนยีน่าดักผมพยายาม ulti last shot แต่มันไม่ได้ว่ะเสียดายจัดหมิงเขาพยายามเชื่อมจิตใส่ผมนะผมกระโดดออกมาก่อนหาจังหวะดีๆครับรอจังหวะเลง ulti skill last shot คีล่ามาได้ครับแล้วกลายเป็นจังหวะไหลของผมครับผมหาจังหวะเข้าไปยิง ulti อีกทีก็เก็บหมิงมาได้อีกหนึ่งตัวแต่พี่อาซันก้า flicker ออกไปก่อนจะรออะไรครับเวทป่าต่อตามด้วยเอา object ให้เพื่อนแบบชิวๆนะทูเลนป่าตัวเนี้ยมันเก็บ object ให้เพื่อนแบบรัวๆดิสพยายามเข้ามาแย่งก็ไม่ได้ครับคีล่าพยายามเข้ามาแย่งก็โดนผมเก็บไปอีกมีแต่อาซันก้าที่ปา skill อยู่ไกลๆครับที่ผมไม่ถึงตอนแรกผมกะจะวัดเลยครับแต่ว่าไม่อยากเสีย shutdown ให้นะพอเป็นเกมนำอะไรก็ลื่นไหลครับเก็บ passive วิ่งไปช็อตที2ทีเกือบหายอ่ะคือโซนให้เพื่อนตีป้อมได้แบบง่ายๆ ฝั่งข้ามทนไม่ไหวครับเหมือนจะอยากเปิดหน้าผมผมก็พยายามเอา passive ช็อตไปก่อนยีน่าเข้าหลังอย่างสวยครับผมก็ตามไปจ่าย damage ให้แต่อาซันก้ายืนแช่บ่อมันนานๆนี่แรงจริงนะเนี่ยพี่วิปเห็นจังหวะดีก็เข้าไปเก็บหมิงมาได้ส่วนผมเห็นกิลเดอร์จับคีล่าได้ผมก็ยิง ulti last shot แล้วก็ปล่อยให้วิปไปจัดการลินดิสได้แบบชิวๆนะก่อนที่จะไปจบบ้านฝั่งข้ามได้แบบง่ายๆ